เข้าไปพบท่านนายก
โอ้โหอย่างนี้แจ๋วเลยครับ
ครับ แล้วก็จะออกมาให้ความรู้ก่อนที่จะถูกหลอกแบบนี้
ครับ
เพื่อที่เขาให้รู้กฎหมายด้วย
อืม
ถ้ามีอะไรให้เข้าไปสู่ในยุติธรรมจังหวัดซึ่งของเราเนี่ยมันมียุติธรรมจังหวัด2แห่ง
ครับ ครับครับ
ครับก็คือยุติธรรมจังหวัดตาก
ครับ
และก็ยุติธรรมจังหวัดตากสาขาแม่สอด
ครับ
คือยุติธรรมจังหวัดตากสาขาแม่สอดดูแล5อำเภอของเราข้างบนฝั่งตะวันตกนะครับถ้ามีปัญหาหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ย
ครับ ครับ
เราเข้าไปหาตรงนี้ได้ผมในฐานะที่เป็นรอง
ครับ
ของประธานสยจ.สำนักงานยุติธรรมจังหวัด
ครับ
นะครับ แล้วก็อยู่ในฐานะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีด้วย
ครับ
ซึ่งหน่วยงานพวกนี้มันจะอยู่ในกระบวนการของกระทรวงยุติธรรม
ครับ
นะครับ เราก็จะช่วยเหลือประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเรื่องของการ เหลื่อมล้ำในสังคมในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเอารัดเอาเปรียบผู้ที่
ดีมากครับ
ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราต้องออกเพื่อที่จะ มาให้ความรู้เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอก นะครับ
ครับ
คือเป็นนโยบายของท่านเลยนะ
ครับ
นโยบายของท่านผมเพิ่งไปรับนโยบายที่ จังหวัดพิจิตรท่านมาเยี่ยมที่จังหวัดพิจิตร
อืม
และก็ท่านเพิ่งจะมา พบ ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสาขาแม่สอดเมื่อ วันที่
เดี๋ยวนะคะ
20 หรือ นะครับเพิ่งจะมาเหมือนกันแต่อันนั้นท่านมา ดูในเรื่องของ <coughs> แม่ระมาดโมเดลของ เรื่องของ IT
ครับ
ท่านก็เลย ขอดูงานของยุติธรรมซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยครับ มันเข้ามาในชั้นบังคับคดีกี่เรื่อง
ครับ ครับ
นะครับและเราจะช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนอย่างไร ผมตรวจดูแล้วมีหมายบังคับคดีอยู่3เรื่อง
ครับ
ก็คือ1เรื่องเนี้ยก็คือของพี่นิตยานี่เรื่องหนึ่งของลุงวิรัต
ครับ
เรื่องหนึ่ง
ครับ
และของคุณวินัยสอนน้อย ซึ่ง
แม่สอนน้อย
จริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่เปิดนครสวรรค์แต่เขามาทำเกษตรกรที่นี่
ครับ อ๋อ
น่าจะอยู่เขต2เมื่อกี้ผมไปดูที่กรมส่งเสริมแล้วว่า คนเนี้ยเขาอยู่ในเขตเราหรือเปล่าผมหาไม่เจอ
ครับ
มาช่วงประมาณ 11 โมงผมไม่หาไม่เจอเขาบอกว่าอยู่ในเขต2 ต้องอยู่แถว
อ๋อ
แม่ปะ
ครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็เลย
อ๋อเห็นว่า ของดิฉันนี่บังคับคดีแล้วเหรอคะ
ยังครับ คือ ที่ผมมาดูแลเนี่ยก็คือกลัวที่เขาจะมาบังคับคดี
คือท่านครับผมขอเรียนอย่างนี้นะครับไอ้คำว่าบังคับคดีมันแรงนะครับ
เพื่อที่ ครับ ใช่
เกษตรกรเห็นเนี่ยวิ่งเลยครับ
กลัว คือการบังคับคดีเนี่ยเป็นเรื่องของทางกฎหมายเป็นคำพูดที่ดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะเจรจาหรือคุยกันได้แม้กระทั่งที่เขายึดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทรัพย์ก็ยังไม่ได้ตกเป็นของโจทก์เลยทันทีนะ
ครับครับ
เมื่อมีการขายทอดตลาดและมีคนซื้อแล้วมีการชำระหนี้
ครับ
ชำระเงินการซื้อจากการขายทอดตลาดแล้วถึงจะตกเป็นของผู้ซื้อ
ครับ
โจทก์ก็มีหน้าที่จะได้เงินจากการขายทอดตลาดไปแค่นั้นเองแต่ในระหว่างการถูกบังคับคดี เราก็สามารถที่จะเจรจากันได้
ครับ
ตอนนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือเป็นการเจรจาการไกล่เกลี่ย
ครับ
ก่อนมีการบังคับคดีก็คือก่อนมีการยึดทรัพย์
ครับ
ครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับพี่ยังไม่มีการยึดทรัพย์ยังไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าท่านห่วงใยเฉยๆท่านก็เลยบอกว่าเมื่อมีการบังคับคดีแล้วเราลองเข้าไปพบเกษตรกรดูซิจริงๆผมโทรคุยกับพี่อ้อยเมื่อวันเสาร์แล้ว
อืม ยังไม่มี ครับ
พี่อ้อยโสภาพันธ์นะครับว่า
ครับ